ลอยได้โดยไม่ใช้ game mode เนี่ยก็เป็นไปได้ก็บั๊กนะฮะ ก็ไม่รู้ทำไงนะครับ โคตรน่ากลัวเลยเฮ้ย แป๊บนึงนะ อยู่ในช่วงทำใจ โอเค ซ้ำอ่ะ ซ้ำ นั่นไงครับข้างบนมีทะเลฮะ สลามนั่นเองครับ แถวนี้มีสลามนะครับโอ้ยแหลกเลย จะแหลกอะไรหนาวะเลสโตน เรามาไกลเกินไปหรือเปล่าครับ นี่ไงกูว่าแล้วมึง โชคดีไม่โดนกูกรออะ นั่นไงมาหากูที่เลยนะ ปั๊บชิบหายแล้วมึง พ่อควยตัวโอเค มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยนี่เลย เฮ้ยมันได้เห็นไดมอนด์นะครับ ไปคิดไปเองวะ อะไรก็ช่างนะครับจะปักท็อตไว้แล้ว ถ้าเดิมเทิมเทิมเทิมถ้าตายนะจบคลิปนะครับ กูจะไม่ชิบหายแหลกรู้ว่ามันจะบวกแหลกอะไรกันนะ ตายหาตายหาเนี่ยกู ชิบหายมันดักสองทางแล้ว ยังไงดีบางละจัน ไงดีไงดีไงดี มึงจะมาอะไรนะ จะมาอะไรนะ ตัวกูโอ้ดูครับ ยิงกันเองสิ ยิงกันเอง โอ้ หน่าตายแล้ว ยังไม่ตายนะจะดูมวยปั้มนะครับ ให้ยิงกันแล้วนะยิงยิงเลยยิงเลยยิงเอ้า ขึ้นมาทำไมวะ ขึ้นมาทำไม ยิงกันไปครับซอมบี้ครับ ไม่สามารถคีเลยนะฮะ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีของชาตินะครับ เลสโตนนะไม่ต้องสนใจนะฮะ ถ้ามันยิงโดนเราเราค่อยสน ค่อยขุดนะครับ แล้วกูเลือกเพิ่มก่อนเถอะมึง ไม่ไหวแล้ว จะตายจะตายจะตาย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  รอดครับ เนี่ยเกือบจบคลิปแล้วนะฮะ เกือบแล้วนะครับ ลาพิส ขุดไปครับ ประวัติศาสตร์จะต้องจารึกชื่อของฉันคนนี้เหรอครับที่จะต้องจารึกชื่อประวัติศาสตร์นักแคสเกมที่ดังนะครับที่สุดในประเทศไทยเนี่ยแล้วก็ในโลกครับ เหลืองนะครับ มานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่ ไปหามึง สัตว์ นี่อะไร คงกระพันเนี่ยแม่ ไม่มีเพชร ดู redstone นะถ้าเราขุดไปมานะก็จะเหมือนว่ามันไร้ค่าเลยนะครับ <laughs> โคตรไร้ค่าเลยนะขุดไปขุดมานะครับ โอเคได้แล้ว ขุดเหล็กนะครับ แหลกๆไงไม่รู้นะ อ่ะ redstone บางคนนะในเซิร์ฟบางเซิร์ฟนะเขาก็ไม่ได้อะไร มูลสัมผัสนะฮะไปขุด protect ได้นะผมก็เคยทำนะเคยเกรียนอยู่นะครับ ได้โคตรเยอะเลยครับ อึ้งครับอาจจะมันทำได้ยังไงนะทำไมมันถึงทำอย่างนั้นได้มีเยอะขนาดนั้นนะครับช่วงนี้ก็จะมี plugin ป้องกันละมุนสัมผัสมาแล้วนะครับ เยี่ยมมากครับ หมดเลยฮะ <laughs> โอ้ย ขุดไปเรื่อยๆนะไม่ต้องกลัวนะครับ ใจหายนะครับโคตรใจหายอะ โอ้ creeper โคตรเร็ว ดูมันระเบิด โคตรตกใจเลยครับ เพชร เพชรครับเพชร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  อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งดีใจเกินเหตุ มานี่ป้องกันเลยครับ เพชรจ๋าฉันมาแล้ว เพชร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  เพชรของฉัน นะฮะ เมื่อเราเจอเพชรเราควรทำไงนะครับ ป้องกันครับ รอบคอบนะครับ เพชร1เพชร2เพชร3เพชร4 4ก้อนนะครับ ดูนะครับเผื่อมีเพชรลงเหลือแถวๆนี้นะครับ ไม่มีฮะโอเคเจอเพชรแล้วนะฮะ ป้องกันนะเผื่อมีตัวอะไรเดินมานะแล้วก็ตู้มนะฮะของบางอย่างเราอาจจะหายได้นะครับ ดีจริงๆคุ้มมากครับที่เดินทางมาถ้ำนี้นะ ฝ่าลูกธนูเป็น20นะครับ เพื่อมาเจอเพชรนะครับโคตรคุ้มฮะ คุ้มมากครับ เราก็จะเดินทางกลับนะฮะ ไป นั่นไงข้างหน้ามาแล้ว เดี๋ยวกูตายเด้อ ขอแหละ ขอให้รอดขอให้รอดขอให้คงกระพัน ไปแล้วรีบเพ่นนะครับเกียร์หมานะฮะ เรามาจากทางไหนวะ ผมมาจากทางไหนครับเนี่ย ทางนี้มั้ง น่าจะใช่นะฮะ ใช่แล้วมั้งน่าจะนะฮะ น่าใช่ครับทางนี้น่าจะมาทางนี้เออใช่แล้วมั้ง ใช่ไหมวะ เคียบใช่ใช่ใช่โอเค โคตรคุ้มเลยครับบอกเลยครับ อยู่กับผมไม่ต้องกลัวอะไรนะฮะ ขึ้นเลยโอ้ดีใจภาคภูมิใจมากครับได้เพชรมาฮะ4ก้อนนะครับ ไข่จะออกไข่หรือยังหน้าไก่เอ้ย โอเค9อันนะครับ โอเคแล้วก็เก็บของนะฮะ ของสำคัญควรเก็บไว้ก่อนนะฮะ นี่ครับ 1 2 3นะฮะ ใช่ไหมวะ นี่โอเค ไม้ล่ะ2ปึ๊บ ชึบ มึบ ชวบ นี่ไดมอนด์นะครับ โล่งอกแล้วครับ6นะฮะ โอเคเดี๋ยว6 7 8ชึบ แป๊บนึงนะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวขยับไป จะไปไหนต่อดีครับมืดแล้วหิมะตกนะครับ ค้างเลย ทำไมดีว่าหิมะตก เออ คือ พึ่งนะฮะโอเค จะมีไก่โผล่มาหรือเปล่าฮะ 6 5 4 3 2 1 1ตัว อะ ติดกำแพงตายนี่นะ ป๊าดเสียไข่ไปฟรีเลยอะ ปะ เดินเล่นเถอะครับ โอเคนะแล้วก็ขอจบไปก่อนนะเดี๋ยวไปเจอ part ต่อไปนะครับสวัสดีครับผม